แต่โดยทั่วไปแล้วแบรนด์เหล่านี้ถือว่าได้รับความนิยมในระดับต้นๆในตลาดยุโรปค่ะ เริ่มจาก Bosch Makita DeWalt Hilti
Metabo เหรอครับผมไม่เคยได้ยินชื่อยี่ห้อนี้เลยอ่ะมันเป็นแบรนด์มาจากประเทศไหนครับ สวัสดีครับเจมินาย
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ฉันช่วยดูแลวันนี้ไหมคะ
วันนี้อยากคุยกันในหัวข้อเครื่องมือช่างครับผม
ได้เลยค่ะ คุณผู้ชายสนใจเครื่องมือช่างประเภทไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือไฟฟ้าสำหรับงานก่อสร้าง หรือเครื่องมือขนาดเล็กสำหรับซ่อมแซมงานไม้ ถ้าบอกได้ฉันจะได้แนะนำได้ตรงจุดค่ะ
คือผมอยากรู้ว่าเครื่องมือช่างแบรนด์ไหนที่ได้รับความนิยมสูงสุดในฝั่งยุโรปอะครับทวีปยุโรปอ่ะพอบอกได้ไหม
ได้เลยค่ะ แบรนด์เครื่องมือช่างยอดนิยมในยุโรปก็มีหลากหลายเลยนะคะ แต่ละแบรนด์ก็มีจุดเด่นต่างกันไป เช่น Bosch ขึ้นชื่อเรื่องเครื่องมือไฟฟ้าคุณภาพสูง Makita ก็เป็นที่นิยมสำหรับเครื่องมือไร้สาย และ Stanley ก็มีเครื่องมือช่างหลากหลายประเภทให้เลือก นอกจากนี้ก็ยังมีแบรนด์อื่นๆที่น่าสนใจอีกนะคะ
ให้จัดอันดับอะครับว่าเรียงลำดับให้ผมหน่อย10อันดับแรกที่ได้รับความนิยมของแบรนด์เครื่องมือช่างในทวีปยุโรปอะครับพอจะทำให้ได้ไหมอยากรู้มากเลย
ได้เลยค่ะ แต่การจัดอันดับความนิยมของเครื่องมือช่างอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับประเภทของเครื่องมือและกลุ่มผู้ใช้ แต่โดยทั่วไปแล้วแบรนด์เหล่านี้ถือว่าได้รับความนิยมในระดับต้นๆในตลาดยุโรปค่ะ เริ่มจาก Bosch Makita DeWalt Hilti Milwaukee Festool Metabo Stanley Black and Decker Wera และ Knipex ค่ะ
ว้าว ถ้า scope ลงมาเอาแคบๆหน่อยแบรนด์ที่เป็น power tool อะครับเป็น power tool อย่างเดียวแล้วนะพวกสว่านพวกไขควงกระแทกอะไรอย่างเงี้ยเอาห้าอันดับแรกที่ได้รับความนิยมแล้วครับคิดว่าเป็นแบรนด์ไหนบ้างครับ
ได้เลยค่ะ หากจำกัดเฉพาะเครื่องมือไฟฟ้าแล้ว 5 อันดับแรกยอดนิยมในยุโรปก็คือ Bosch Makita DeWalt Milwaukee และ Metabo ค่ะ
เมตาโบเหรอครับผมไม่เคยได้ยินชื่อยี่ห้อนี้เลยอ่ะมันเป็นแบรนด์มาจากประเทศไหนครับ
Metabo เป็นแบรนด์เครื่องมือไฟฟ้าชั้นนำจากประเทศเยอรมนีค่ะ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2467 มีชื่อเสียงเรื่องเครื่องมือที่ทนทานและมีประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะสว่านและเครื่องเจียรค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
ค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ